พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าหนังสืบสวนสอบสวนที่ดูไปนั้นครับมาจากเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่คนร้ายส่วนใหญ่ไม่ยอมรับสารภาพผิดง่ายๆดังนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของตำรวจยังไงล่ะครับที่จะทำให้ผู้ต้องหาเหล่านี้ยอมรับสารภาพผิดง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรทั้งสิ้น และยังมีวิธีการบางอย่างนะครับที่ใช้ได้ผลดีเป็นอย่างมากด้วยการเล่นละครจกตาคนร้ายหรือบางหน่วยงานใช้วิธีการกระทืบผู้ต้องหามาซะเลยครับภายในหนังบางส่วนก็เอามาจากชีวิตจริงทั้งนั้นซึ่งมันก็เป็นที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้กันสักเท่าไหร่เพราะงั้นวันนี้เราไปดูวิธีการสอบปากคำของตำรวจ ยู เอส เอ กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเหมือนกับของพี่ไทยไหม โดยเรื่องแรกของวันนี้ก็คือโกหกว่ามีพยานหลักฐานครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่ตำรวจจะโกหกผู้ต้องสงสัยเพื่อให้ได้รับคำสารภาพง่ายๆในบางครั้งมันก็ใช้ได้ผลดีเป็นอย่างมากและสิ่งที่ตำรวจโกหกมากที่สุดก็คือพวกเขาโกหกว่ามีพยานหลักฐานทางกายภาพครับ โดยตำรวจชอบโกหกผู้ต้องสงสัยนะครับตอนนี้เราเจอลายนิ้วมือเองในที่เกิดเหตุนะเพราะงั้นรับสารภาพมาเถอะจะได้จบๆไป เพียงแต่ว่าในความเป็นจริงหลักฐานพวกนี้นะครับจำเป็นต้องวิเคราะห์กันในห้องปฏิบัติการนานมากเพราะงั้นมันไม่มีทางที่จะเสร็จได้ภายใน สองถึงสาม วันหรอกนะครับไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพียงแค่เอาลายนิ้วมือมาตรวจสอบแป๊บๆก็เจอแล้วมันไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าวิธีการดังกล่าวจะค่อนข้างขี้โกงเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เบสิกที่สุดแถมยังถูกกฎหมายอีกต่างหากดังนั้นตำรวจก็จำเป็นต้องเหนือกว่าผู้ต้องสงสัยนะครับถึงแม้ว่าจะโกหกก็ตามตราบใดที่เขาไม่ใช้วิธีการบีบบังคับผู้ต้องหาซึ่งมันผิดกฎหมายแน่นอนครับพี่น้อง ปลอมผลพิสูจน์หลักฐาน พวกคุณรู้หรือไม่ครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถปลอมผลพิสูจน์หลักฐานได้โดยเฉพาะผลทดสอบเครื่องจับเท็จหรือการให้ผู้เชี่ยวชาญสร้างหลักฐานอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับเพื่อบ่งบอกว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ภายในที่เกิดเหตุแน่นอนครับว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อที่จะบีบบังคับผู้ต้องสงสัยให้ยอมรับสารภาพมานั่นเองนอกจากนี้ตำรวจก็ยังใช้สารเคมีปลอมๆนะครับมาเพื่อทำการแสดงปลอมๆต่อหน้าผู้ต้องสงสัยเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยเกิดความสับสนตรงหน้าและการทดสอบหาสารเสพติดในร่างกายครับ ตำรวจก็จะเอาสารปลอมๆใส่ไปนี่แหละครับให้มันเปลี่ยนสีก่อนที่ผู้ต้องสงสัยจะเกิดความกลัวและสารภาพผิดออกมา บอกว่าคุณไม่ถูกสอบปากคำ ที่สหรัฐอเมริกาในเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้ายได้นะครับตำรวจจะกล่าวคำเตือนที่เราได้ยินกันบ่อยๆในหนังนั่นก็คือคำเตือนมิแรนดา มันเป็นสิทธิของผู้ต้องหานั่นแหละครับหนึ่งคือผู้ต้องหามีสิทธิที่จะไม่พูดอะไรเลยสองหากผู้ต้องหาพูดหรือให้การอะไรไปอาจจะถูกนำไปใช้กล่าวโทษในการฟ้องร้องตนเองได้สามผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะมีทนายความในระหว่างถูกสอบสวน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในหลายๆครั้งในระหว่างสอบสวนที่ผ่านๆมาตำรวจเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงคำพูดคำเตือนมิแรนดาเลยด้วยซ้ำครับเพราะหากมีผู้ต้องสงสัยนะครับมีทนายความในระหว่างสอบสวนแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องยากทันทีสำหรับตำรวจครับเพราะทนายความจะคอยเตือนเรื่องทุกอย่างนะครับที่พูดออกมาเรื่องไหนพูดได้เรื่องไหนพูดไม่ได้นะครับทนายนี่แหละครับคอยกำกับอยู่ตลอดถึงว่าล่ะทนายที่อเมริกาโคตรเยอะ ดังนั้นตำรวจก็เลยทำการเชิญตัวมาดีๆนะครับด้วยการบอกว่าจะทำการสอบสวนเล็กๆน้อยๆนะครับทำตัวให้สบายและยังบอกว่าคุณสามารถออกจากที่นี่ได้ทุกเวลาเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วนั้นผู้ต้องสงสัยก็จะตายใจตามเขาไปติดๆนะครับคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่โดยหารู้ไม่ว่ามันคือการสอบปากคำดีๆนี่แหละครับที่ตำรวจใช้เป็นกลยุทธ์ต่อไปในการทำให้ผู้ต้องหายอมรับสารภาพ โกหกว่ามีคนเห็น สองเรื่องแรกที่พูดไปนั้นคือการโกหกว่ามีพยานหลักฐานและปลอมผลพิสูจน์หลักฐานนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ตำรวจก็สามารถโกหกได้เช่นกันตำรวจมักจะโกหกผู้ต้องสงสัยอยู่เป็นประจำเขาว่ามีคนเห็นนะมันบาปนะอย่าหาทำที่พร้อมให้ผู้ต้องสงสัยในที่เกิดเหตุเกิดความกลัวขึ้นมาซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับและผู้ต้องสงสัยผิดจริงมันจะทำให้เขายอมรับสารภาพเร็วมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับตำรวจไม่มีพยานหลักฐานที่กล่าวมาเลยเพราะส่วนใหญ่พยานไม่ค่อยอยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้านสักเท่าไหร่ครับดีไม่ดีมันออกมาก็ชิบหายกันหมดละ และเมื่อมีพลเมืองดีเห็นเข้าจริงๆนะครับก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ตำรวจก็สามารถใช้จุดที่ผู้ต้องสงสัยไม่แน่ใจเรื่องพยานรู้เห็นนี่แหละครับเอามาเป็นข้ออ้างและไม่รู้เหมือนกันว่าใครกันแน่ที่เป็นพยานให้ตำรวจก่อนที่ตำรวจจะเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดนะครับโกหกผู้ต้องสงสัยขึ้นมานั่นเอง ตำรวจดีตำรวจเลว หนึ่งในวิธีที่เราเคยเห็นกันบ่อยที่สุดในหนังเลยใช่ไหมครับคือตำรวจชอบใช้วิธีการเล่นตำรวจดีตำรวจเลวใส่ผู้ต้องหาซึ่งมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับจิตวิทยาใช้สำหรับการสอบสวนผู้ต้องสงสัยขึ้นมานั่นเองครับเพื่อให้เขาเกิดความกลัวและความเครียดมากๆนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นขึ้นด้วยการแยกผู้ต้องสงสัยนะครับออกจากเพื่อนและครอบครัวเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยนะครับรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเหงาจังมาหาหน่อยอะไรแบบนี้จากนั้นเขาก็จะปล่อยตำรวจเข้ามาภายในห้องสอบสวนนะครับด้วยการทำพฤติกรรมก้าวร้าวแสดงท่าทีในทางลบเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยก่อนที่จะกล่าวหาผู้ต้องสงสัยนะครับเป็นคนทำชัวร์ๆเลยเองนี่แหละหลังจากนั้นก็ยาวๆไปครับด้วยการด่าสาดเทเสียอะไรแบบนี้ก่อนที่ตำรวจดีจะเข้ามาภายในห้องนะครับพูดน้ำเสียงสุภาพเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆ แสดงความเห็นอกเห็นใจให้กับผู้ต้องสงสัยและปกป้องตัวผู้ต้องสงสัยจากตำรวจเลวครับหลังจากนั้นก็เข้าแก๊ปเลยก่อนที่จะหว่านล้อมเสนอหนทางรอดพ้นคดีหรือให้ผู้ต้องสงสัยเปิดเผยข้อมูลตามที่ผู้สอบสวนต้องการครับถึงแม้ว่าวิธีการนี้มักจะใช้ได้ผลสำหรับผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนที่พากันตื่นตระหนกและไร้เดียงสาครับแต่ก็ต้องหาให้ได้ซะก่อนนะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังเพราะคนเหล่านี้อาจจะถูกปิดกั้นข้อมูลที่สำคัญของผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้ ยืดเวลาสอบปากคำเวลาที่เราดูข่าวมักจะได้ยินคำว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบเคร่งเครียดหรือทั้งวันนั่นแหละครับตามที่เขาอยากบอกหลายๆคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเขาสอบสวนอะไรนักหนาทำไมมันนานจังวะและคำตอบที่ได้นั่นก็คือมันเป็นหนึ่งในยุทธวิธีของตำรวจครับเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยสารภาพผิดนั่นเองซึ่งมันเป็นแนวคิดง่ายๆนะครับคือยิ่งระยะเวลาสอบสวนนานเท่าไหร่ผู้ต้องสงสัยจะเกิดความเครียดว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีดีไม่ดีเขาอาจจะรู้แล้วว่าเราเป็นคนทำผิดจริงๆนะครับสุดท้ายนั้นก็ยอมรับสารภาพผิดในเวลาต่อมา หลายครั้งที่ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะครับอาจจะใช้เวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งมีบางครั้งที่ตำรวจปล่อยผู้ต้องสงสัยให้อยู่ภายในห้องเพียงผู้เดียวนะครับและยาวนานต่อเนื่องหลายชั่วโมงด้วยกันโดยที่ไม่มีการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการสอบสวนในลักษณะนี้ก็มีความเสี่ยงเป็นอย่างมากเพราะหากผู้ต้องสงสัยไม่ได้เป็นคนก่อเหตุจริงๆนะครับด้วยความเครียดสะสมเขาอาจจะยอมรับสารภาพผิดขึ้นมาทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุเลยแม้แต่น้อยและในกรณีที่โด่งดังมีหลายคดีด้วยกันครับหลังจากการสอบสวนที่ยาวนานของนายแกรี่กาเกอร์ตำรวจสอบสวนเขานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องในที่สุดเขาก็ยอมรับสารภาพผิดว่าฆ่าพ่อแม่ของตัวเองครับก่อนที่นายแกรี่จะถูกตัดสินให้ประหารชีวิตแต่สุดท้ายนั้นเขาก็สามารถออกจากเรือนจำมาได้นะครับเพราะมีการพิสูจน์มาแล้วว่าแกรี่กาเกอร์เป็นผู้บริสุทธิ์เนื่องจากผลการสอบสวนที่ยาวนานนั่นเองครับ ต่อรองเสนอลดโทษให้ อีกหนึ่งวิธีที่คลาสสิกตลอดกาลที่ตำรวจมักจะโกหกผู้ต้องสงสัยด้วยการเสนอลดโทษให้กึ่งหนึ่งถ้าหากเองช่วยนะใครมันจะไปยอมรับง่ายๆครับโดยส่วนใหญ่แล้ววิธีการต่อรองดังกล่าวนี้มักใช้กับผู้ต้องสงสัยคดีร้ายแรงและมีโทษหนักๆเท่านั้นจำพวกโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะต่อรองกับศาลท่านให้ก็ได้นะครับว่าพวกเขาสามารถช่วยลดโทษให้เหลือเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเดินออกมาเตะฝุ่นได้ภายในเวลาสิบปีเท่านั้นหากยอมรับสารภาพผิดหรือให้ความร่วมมือกับคดี แน่นอนครับว่าเรื่องดังกล่าวนี้นะมันโกหก เพราะตำรวจไม่มีอำนาจใดๆเลยนะครับในการพิจารณาคดีหากอยากลดโทษจริงๆนะครับต้องพึ่งอัยการเท่านั้น ที่มีส่วนรับผิดชอบและเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถตกลงคุยกันได้และการที่ตำรวจต่อรองไปนั้นก็เพื่อให้ผู้ต้องสงสัยเกิดความไว้ใจเท่านั้นเองว่าตอนนี้ตำรวจสามารถช่วยคุณได้ครับ ตำรวจมองผู้ต้องสงสัยผิดจริง เกือบทุกครั้งที่ตำรวจจับเรามาที่โรงพักแล้วตำรวจจะมองว่าเราเป็นคนผิดเสมอครับและการปฏิบัตินั้นก็เหมือนกับเราเป็นคนผิดจริงๆครับจนกว่าพวกเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ผิดนอกจากนี้ตำรวจก็ยังได้รับการฝึกฝนในการอ่านภาษากายนะครับของผู้ต้องสงสัยเวลาสอบปากคำซึ่งภาษากายนั้นเป็นภาษากายที่อ่านได้ง่ายที่สุดเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาจะรู้ทันทีว่าเราโกหกหรือไม่หรือกำลังถูกบีบบังคับมากมายเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นภาษากายที่แสดงเห็นว่าผู้ต้องสงสัยกระวนกระวายเช่นสายตาล็อกแรกนะครับท่านั่งไม่สบายตัวเอานิ้วแตะข้างปลายจมูกอะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าการที่จะทำให้ผู้ต้องสงสัยเกิดความรู้สึกเครียดได้ตำรวจจะเริ่มจากคำถามง่ายๆซะก่อนนะครับสบายๆใจเย็นๆนะ หลังจากนั้นคำถามก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนทำให้ผู้ต้องสงสัยนะครับรู้สึกเครียดในเวลาต่อมายิ่งผู้ต้องสงสัยกระวนกระวายมากเท่าไหร่นะครับตำรวจจะสามารถใช้กลยุทธ์ดังกล่าวหนักขึ้นมากเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพผิดนั่นเองครับพี่น้อง โกหกว่าเพื่อนยอมหมดแล้ว อีกหนึ่งในวิธีการที่สำคัญที่สุดที่ตำรวจชอบใช้มากที่สุดนะครับ คือกรณีที่มีผู้ต้องสงสัยหลายคนด้วยกันครับที่เป็นแก๊งเดียวกันตำรวจก็จะใช้วิธีการขังแยกผู้ต้องสงสัย และเมื่อถึงจุดหนึ่งตำรวจก็จะโกหกผู้ต้องสงสัยที่อยู่คนเดียวว่า ในตอนนี้นะเพื่อนเองมอบหมดแล้ว เพื่อนเองนะบอกเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟังแล้วเพราะงั้นยอมรับสารภาพมาเถอะ เรื่องทั้งหมดมันจะได้จบลงสักที แน่นอนครับว่าตำรวจจกตาอีกแล้ว เพราะถ้ารู้เรื่องทั้งหมดนะครับจะมาถามกูทำไมวะมึงก็เอาหลักฐานมาจับกูสิ แต่ตัวผู้ต้องสงสัยนะครับไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าถูกตำรวจแยกสอบไปซะก่อน เช่นเดียวกับผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆครับ ซึ่งวิธีการดังกล่าวนี้ทำให้ผู้ต้องสงสัยที่ทำผิดจริงๆนะครับรู้สึกเหมือนถูกทรยศเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรแบบนี้ และการสารภาพผิดในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้เขามีสิทธิลดโทษในชั้นศาลนะครับก่อนที่เขาจะยอมรับผิดในเวลาต่อมา อีกทั้งยังได้รับแรงกดดันมหาศาลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย ซึ่งวิธีการดังกล่าวนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ผู้ต้องสงสัยนะครับคายข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมมาได้ครับ และการใช้คำพูดที่ดูเป็นมิตรครับ มิจฉาชีพ ชักชวนให้ยอมรับสารภาพ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งนะครับตำรวจจะเริ่มให้ผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพเฉยๆครับ แน่นอนครับว่ามันมีหลายวิธีด้วยกันที่จะทำให้ผู้ต้องสงสัยนะครับยอมรับสารภาพ แต่วิธีการดังกล่าวก็ถือว่าถามตรงๆก็เลยแล้วกัน หรือการพยายามช่วยผู้ต้องหา และบอกให้เขายอมรับสารภาพมาเถอะเรื่องทั้งหมดจะได้จบลง พวกเราเห็นใจคุณนะ ด้วยการพยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ ดังนั้นมอบเถอะขอร้อง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็เป็นวิธีการสุดฮิตเลยนะครับ คือต้องแสดงให้เห็นว่าฝ่ายตนเองมั่นใจเต็มที่เต็มเหนียงเลย ถือไพ่เหนือกว่าผู้ต้องสงสัยนั่นแหละ ในกรณีที่ผู้ต้องสงสัยผิดจริงนะครับ ถ้าไม่ผิดจริงมันก็ซวยไป โดยจะพากันพูดประโยคสุดฮิตว่า ผมมั่นใจนะว่าในชั้นศาลพวกเราชนะคุณได้แน่นอน ดังนั้นสารภาพมาเถอะเรื่องทั้งหมดจะได้จบลงไปง่ายๆ ส่วนมากผู้ต้องสงสัยจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับ หากสู้คดีในชั้นศาลติดชัวร์ๆนี่แหละครับ เกิดความเครียดอะไรแบบนี้ ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะมอบตั้งแต่ตอนนั้นมันซะเลยครับ และเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยเกิดความเชื่อใจในตอนนั้นนะครับ เขาก็จำเป็นต้องมีอัยการพูดคุยต่อรองด้วย เพื่อให้ลดโทษในชั้นศาลได้ครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง